อะไรยังไง
อ๋อ เราก็มาแบบสปอนเซอร์เราก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Barcelona Motor เนอะเราก็มาแบบเป็นขบวนรถ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม คันเลย ก็เป็นการ tie-in ไปในตัวด้วยขายของด้วยเนอะเพราะว่าเป็น marketing อยู่แล้ว แล้วก็เอ่อเป็นตามคอนเซ็ปต์ก็คือชายเรียงเชียงรายนะ มีความผวนก็เลยเอาผู้ชายมายืนเรียงเลย
เออ
เก้า คนจริงๆแปด
เออ
คนแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มก็คือเป็นพี่พลอยชลวิทย์ก็คือเป็นนักแสดงช่องวันด้วย
เออ
จริงๆอยากให้พี่มดดำมาแต่เดี๋ยวไม่เข้าคอนเซปต์ชายเรียง
เออ
ขออนุญาตคุณแม่ก่อน
เออเออขออนุญาตก่อนอนุญาตเออ
คุณแม่คุณแม่อาจจะไม่อยากมา <laughs> แต่คุณแม่อาจจะอยากมาเพราะว่าชายเรียงมากกว่าไม่ใช่เพราะหนู
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้ความพร้อมเราเป็นไงบ้างคะในเรื่องอื่น
ความพร้อมก็คือไปซ้อมเดินมาแล้ว เรียนเดินมาเพิ่มแล้วค่ะ กับครูแอมก็คือเป็นครูที่เคยสอนพี่แพนเค้กตอนนี้ก็คือพร้อมมาก
ๆอืมณตอนนี้คือเราหาตัวตนเราเจอแล้วถูกไหม
หาตัวตนเจอแล้วเราก็มาในลุคแบบนี้นี่แหละ Princess เกาหลีเกาใจเนาะในเมื่อเรารู้ว่าอ่ะเราอาจจะแบบสวยฟาดสู้ไม่ได้
อ่า
แต่ว่าเราหวานนำได้เราหวานสู้ได้แน่นอนค่ะ
อืมก็คืออันนี้เราจะคงคอนเซปต์ตัวเรายาวเลย
ใช่ใช่เป็นตัวเองดีกว่า เพราะว่าไม่ไม่อยากแบบว่า acting ไม่อยากแสดงไม่งั้นมันดูออกสุดท้ายแล้วอืมเดี๋ยวมัน
กลัว กลัวคนจะ
อืม
โป๊ะ
กลัวคนจะเบื่อไหมที่แบบมันหวานอย่างเดียว
เออ
กลัวคนจะเบื่อไหมรู้สึกว่าไม่ไม่กลัวใครเบื่อ เพราะว่าเราก็มีความหวานแต่ว่ามีความเปรี้ยวบ้างนะ มีความเท่บ้างนะ เดี๋ยวจะสลับไปเรื่อยๆให้รอชมกันค่ะ
แต่ก็ทำการบ้านมาดีถูกไหมคะในรอบของการเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำการบ้านมาแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวผ่านรอบหมอลำ Rising Star ด้วยเดี๋ยวรอติดตามได้เลย
เออ
รูมเมทเป็นน้องวาเนซ่าสระบุรีค่ะ ยังเลยยังเลย เพราะว่าน้องเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดอีกก็เลยแบบอ๋อยังไม่มีเวลาคุยกับน้องเลย
อืมแล้ววันนี้ที่เรามาเข้ากองทางพีดีเขาได้มีการส่งข้อความหรือมีการพูดคุยอะไรกันไหม
เขาบอกว่าเขาจะมาแต่ว่ายังยังไม่ยังไม่เจอ อาจจะมาตั้งแต่เช้าแต่ว่าก็ยังไม่เจอค่ะ
แต่ในเรื่องของคอนเซปต์วันนี้เขาได้ช่วยคิดไหมหรือว่า
ไม่ก็เป็นตัวหนูเองแล้วก็เป็นใช่ใช่เป็นพี่ใช่พี่เลี้ยงของเราค่ะ
ทั้งหมดเลย ทางทีมเราทั้งนั้นเลย ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าก็ก็จบดีเนาะ
ดีดีจริงๆก็คุยกันได้ค่ะ คุยได้ปกติ
ให้ขอกำลังใจแฟนนางงามหน่อย
ได้ก็ฝากพี่ๆทุกคนเลยนะคะว่าเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบทบาท หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ Miss Grand เชียงราย เอ็ม จี ที สิบสาม นะคะ ฝากโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดการประกวดทั้งเดือนนี้เลยนะคะ final วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ก็มาเจอกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ